สวัสดีครับ LIGHTSABER Thailand นะครับ วิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา พูดถึงเรื่อง Force FX นะครับที่เอามาแปลงถอดใบนะครับ ก็ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยครับก็จะเป็น ตัว Lightsaber ที่เป็นรุ่น Force FX นะครับที่เป็นของเล่นกึ่งสะสมเนี่ย แปลงถอดใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายก่อนนะครับว่า Force FX คืออะไรนะครับ Force FX ก็คือของเล่นกึ่งสะสมที่มีขายกัน ที่เรารู้จักกันเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 แบรนด์หลักๆนะครับ ก็จะมีงาน Master Replica นะครับเป็นงานเก่า ซึ่งตอนนี้ไม่ผลิตแล้ว ต่อมาก็จะเป็น Hasbro นะครับ แล้วก็ Disney นะครับ ซึ่ง Hasbro เนี่ยจะมียังมีขายอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีทั้งตัวถอดใบได้ก็จะเรียกว่าตัว Elite นะครับ แล้วก็ตัวที่ถอดใบไม่ได้ก็จะเรียกว่า Black Series ธรรมดานะครับ ส่วนของ Disney เนี่ยก็จะถอดใบได้กันหมดแล้ว แต่ว่าจะไม่มีขายในไทยนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามสวนสนุกนะครับ ต้องไปหิ้ว นะครับที่ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยครับจะเป็น Force FX นะครับที่เอามาแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมีงานของ Master Replica นะครับอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Hasbro นะครับ เดี๋ยวแยกกันไว้ก่อน Master Replica เนี่ย ก็จะเป็นงานปีเก่านะครับ ตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2007 ซึ่งตอนนี้ไม่ผลิตแล้วนะครับ ก็รู้กันอยู่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ผลิตมาเนี่ยมันจะถอดใบไม่ได้นะครับ มันจะไม่มีรุ่นถอดใบนะครับ ซึ่ง นักสะสม ที่เป็นสายลึกส่วนใหญ่เนี่ยในการเก็บสะสมเมื่อก่อนเขาก็จะมีเก็บไว้นะครับ แล้วบางคนเนี่ยเบื่อว่า เบื่อแล้วนะครับ ว่าหลอดมันยาวเกินมันเอาเข้าตู้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันเก็บลำบากนะครับ หรือว่าหลอดมันเสียหรือว่าหลอดมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็ คนที่มีปัญหาส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับเขาก็จะส่งมาแปลงนะครับ ให้มันถอดใบได้แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ในเมื่อวงจร เดิมของมันรางถ่านเดิมเนี่ยยังใช้ได้นะครับ ก็เอามาแปลงให้มันแปลงแค่ตรงตัวไฟออกเฉยๆเนี่ยครับ โอเค ก็ข้อดีของมันเนี่ยมันก็จะสามารถใส่ในตู้ได้นะครับ แล้วก็วางโชว์สวยๆได้นะครับ โดยที่ไม่มีหลอดมาเกะกะนะครับผม อันนี้คือจุดประสงค์หลักๆของคนที่ส่งมาแปลงนะครับ การแปลงเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบหลักๆนะครับ ก็แปลงแบบใช้ Cree LED กับอีกแบบหนึ่งก็คือใช้เป็น หลอดไส้สติงเดิมนะครับ หลอดแสงเดิม ไส้เดิมนะครับ ไส้ก็คือไส้แสงมันนะครับ ไส้เม็ด LED มันของเดิม หลอดเดิมนะครับ สามารถทำแบบนั้นได้ด้วย ก็เหมือนกับตัวที่เป็นตัว Elite นะครับ มันจะมีขั้ว ที่มันสามารถถอดออกได้นะครับ แต่ว่าใช้หลอดต่างๆของเดิมนะครับ ส่วน Cree เนี่ยมันจะเปลี่ยน LED ใหม่ เปลี่ยนไส้เขาเรียกว่าเปลี่ยนหลอดใหม่หมดเลยนะครับ หลอดเก่าก็คือทิ้งเลย แล้วก็เปลี่ยนแสงออกใหม่นะครับ เป็น Cree มันจะเหมือนในลักษณะเหมือนไฟฉายนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะเป็นเหมือนไฟฉาย Cree LED ก็คือLED กำลังสูงนะครับ ที่ใช้กับเลนส์นะครับ เลนส์พวกเลนส์พลาสติก แล้วเวลาฉายออกมามันจะ เห็นไหมฮะ มันจะเหมือนไฟฉาย แล้วก็ใช้หลอด custom นะครับในการรับแสงนะครับ พวกหลอด custom เนี่ย ที่ทำไมถึงใช้หลอด custom ก็เพราะว่าหลอด custom มันจะมีฟิล์มอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็แข็งทนทานนะครับ มันไม่แตกหักง่ายนะครับ เวลา เปิดไฟนะครับ เวลา มันมีฟิล์มอยู่ข้างในมันจะรับแสงนะครับ มันจะทำให้แสงเนี่ยเต็มหลอด แล้วก็เวลาตีเนี่ยมันจะ ไม่หักง่าย แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง LED บอร์ดนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะ ไฟมันจะไม่ได้แบบว่า เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ก็คือไฟมันจะสว่างแค่แถวแถว แถวโคนออกนะครับ แต่พอถึงปลายๆมันจะแผ่วนะครับ อันนี้คือข้อเสีย ส่วนอีกการแปลงอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ เปลี่ยนขั้วของมันนะครับ ในการรับนะครับ ก็จะเป็น ผมใช้ตัวอย่างของ โยดาเนี่ยผมใช้ connector pin ที่เป็นงานของงาน custom นะครับ ในการแปลง ในการเป็นตัวรับไฟนะครับ มันสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ แล้วก็ไฟมันก็ยัง เล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ข้อดีของมันเนี่ย ของการถอดแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะได้ไฟเดิมๆนะครับ แล้วก็ ไฟเนี่ยมันจะเต็มหลอดเสมอ เสมอกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ เอาไม่สามารถไปตีแรงๆได้นะครับ เพราะว่า LED ของเดิมเนี่ยเขาจะมี เขาจะเป็น LED เม็ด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 เรียงกันขึ้นไปนะครับ ก็ เวลาเราตีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ LED ในจุดนั้นมันจะบอดได้นะครับ แล้วมันจะเป็นจุดดำๆนะครับ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้อเสียส่วนใหญ่ ของการแปลงเนี่ยมันจะมีจำกัดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ LED มันจะเริ่มที่ตรงนี้ครับผม ถ้าเราใส่ลึกเข้าไปกว่านี้มันจะติดกับตัววงจรนะครับ มันไม่สามารถใส่ลึกเข้าไปกว่านี้ได้แล้วนะครับ มันจะใส่ได้ประมาณนี้ มันจะทำให้เห็นแบบ ช่องตรงนี้ที่ไม่มีไฟ อันนี้คือข้อเสียของมัน นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการแปลงนะครับ บางคนก็แปลง ถ้าคิดว่าแปลงแล้วจะได้ อะไรที่มัน perfect อ่ะก็ ไม่ต้องแปลงนะครับ เล่นเดิมๆนะครับ แต่ว่าถ้าแปลงเพื่อที่จะแบบว่าเอาเข้าตู้หรือว่าทำอะไรแบบว่าเอามาเล่นอะไรให้มันง่ายขึ้นเนี่ยก็ ส่งมาแปลงนะครับ อย่าง อันนี้ก็จะเป็นของ Hasbro นะครับเขาดูกู Hasbro ก็ผมใช้วิธีแปลงแบบ ใช้เข็มใช้ตัวรับอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะ อันนี้จะแปลงแบบให้มันมีไฟวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นการแปลงแบบว่าให้มันยังมีแอนิเมชันของไฟที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับ จะไม่เหมือนกับตัวของ โยดานะครับ โยดาจะเป็นการแปลงแบบว่า ไฟมันออกทีเดียวนะครับทั้งเส้น แต่อันนี้จะเป็นการวิ่งขึ้นวิ่งลง นะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีลักษณะของด้ามแล้วก็ ข้อจำกัดในการแปลงของมันอยู่นะครับ ก็ ไม่สามารถแปลงได้ทุกตัวหรือว่าแปลงได้แต่ก็ไม่ได้ดั่งใจทุกตัวนะครับ อย่างบางตัวของลูกสีเขียว Obi-Wan ที่เป็นคอใหญ่อะครับ ก็จะ แปลงไม่ได้เลย แต่ว่า ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็ ยังพอทำได้นะครับ แต่ก็จะมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับ ก็ อย่างพวก Hasbro ที่ Hasbro หรือ Yoda ที่แปลงแบบว่าใช้หลอดเดิมไส้หลอดเดิมเนี่ย ไฟมันก็จะไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นไฟเดิมอยู่ เป็นของเดิม รางฐานเดิม บอร์ดเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ กำลังไฟของมันเนี่ยมันจะออกแค่นั้นนะครับ มันก็จะไม่ได้แบบทำให้แรงมากไปกว่านี้ หรือว่าไม่ว่าเราจะแปลง เป็นครีก็ตามนะครับกำลังไฟเดิมหลอดเดิมรางฐานเดิมเนี่ยมันก็จะให้ไฟแค่นั้นครับ มันจะไม่ได้แบบทำให้ไฟมันแรงขึ้นไปกว่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ไฟแรงขึ้นก็ต้อง ยกเครื่องใหม่หมดเลย ก็คือเปลี่ยนไส้ใหม่หมดเลย ใช้บอร์ด custom ถ่าน 18650 ที่มีกำลังไฟสูง อย่างนั้นนะครับ มันถึงจะให้ แสงที่มันแรงมากๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ที่เราอยากจะแปลงนะครับ เราจะแปลง เพื่ออะไรนะครับ แปลงเพื่อเก็บหรือว่าอัปเกรดให้มันแรงขึ้นนะครับ ก็ ราคาก็จะสูงขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับ คนเก็บนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ มีด้ามเก่าหรือว่าด้าม อะไรที่มันถอดใบไม่ได้แล้วอยากส่งมาแปลง แต่ว่าตัววงจรก็ต้องเล่นได้ด้วยนะครับ ถึงจะแปลงได้แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเล่นไม่ได้ก็ต้องโละเครื่องใหม่นะครับ ก็มาคุยกัน นะครับ สามารถสอบถามได้ที่เพจ LIGHTSABER Thailand นะครับ ก็จะพยายามตอบทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะครับ May the Force be with you.